สำหรับบุญธิดาคาเฟ่จิวเวลรี่เนี่ยนะคะ อันนี้จะต้องบอกเลยว่าค่อนข้าง open เลยค่ะ คือจริงแล้วอะพยายามทำงานให้สอดคล้องแล้วก็ให้ล้อไปกับการท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เราก็เลยเปิดรับนักท่องเที่ยวหมดแล้วก็พยายามผลักดันด้วยด้วยที่เราเป็นเอกชนเป็นเสียงเล็กๆในการที่ร่วมทำงานกับภาคภาครัฐบาลได้ แล้วตอนนี้เราก็มีแบบเปิดรับนักท่องเที่ยวทุก ทุก ทุกทุกประเทศนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อจิวเวลรี่อย่างเดียวก็ได้ เพราะอย่างของแพรแพรทำร้านใหญ่มา ก็จะเห็นว่าเวลาคนที่มาซื้อจิวเวลรี่หรือเข้าร้านจิวเวลรี่เนี่ยจะค่อนข้างกลัวการที่จะแบบใช้จ่ายเยอะ บางคนอยากมาท่องเที่ยวไม่ได้เตรียมตัวที่จะแบบว่ามาใช้จ่ายด้านอย่างนี้ ก็เลยแบบตอนนี้ค่ะ ก็คือเป็นมันเป็นยุคซอฟต์พาวเวอร์ละก็คือให้เข้ามาแล้วก็เข้ามาดูคาเฟ่เข้ามาชิมเข้าดูวิธีการผลิต แล้วก็ถ้าสนใจแล้วก็ถึงเลือกซื้อค่ะ ก็ตอนนี้เรามีแคมเปญที่ว่าลูกค้ามาและแค่ไปเที่ยวแลนด์มาร์คของภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นเมืองเก่าหรือไม่ว่าจะเป็นแหลมพรหมเทพแค่โชว์รูปก็ได้พลอยฟรีไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เน้นเรื่องของพลอยไทย แล้วก็เป็นพวกพลอยที่อยู่ในจันทบุรีกาญจนบุรีอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็เน้นอุตสาหกรรมมุกที่เป็นมุกที่แบบว่ายังคนใต้เลี้ยงในฟาร์มที่แบบ จังหวัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปคัดมาแล้วพยายามส่งเสริมพยายามสอดคล้องหรือว่าเนี่ยค่ะล้อให้ไปกับการท่องเที่ยว ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับที่มาเยี่ยมชมร้านบุญธิดานะคะฝากร้านบุญธิดาด้วยนะคะตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่เส้นบายพาสค่ะตรงข้ามปั๊มบางจากนะคะแล้วก็จอดรถง่ายจอดรถสะดวกเดินทางง่ายค่ะ ก็ โฉมใหม่ของเราได้เปิดแล้ว รสกาแฟที่คุณต้องลองลิ้มลองดูว่า Black Diamond คืออะไร นะคะแล้วก็จะมีชื่อพลอยต่างๆรับรองว่าใส่คอนเทนต์ต้องได้ภาพที่โอเคแน่นอนค่ะบวกกับจิวเวลรี่ที่เราขึ้นเรือนตัวตัวเรือนเองนะคะ จะนั่งทานไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยแล้วก็ขอเรียกชมด้วยก็ได้ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ เข้ามาเยี่ยมชมกันก่อน เข้ามาจิบกาแฟด้วยกันก่อนค่ะ หรือว่าไปท่องเที่ยวแล้วจุดไหนของภูเก็ตแล้วถ่ายรูปมาเอามาโชว์กันนะคะ ที่นี่มีพลอยฟรีให้นะคะพลอยแท้นะคะ ยังไงก็รบกวน ขอทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากร้านบุญธิดาด้วยนะคะ บุญธิดา Factory and Jewelry ค่ะ ขอบคุณค่ะ